เปิดค่าใช้จ่ายป้าแมวดาวพระศุกร์ต่อเดือนน่าเห็นใจมาก หลังออกมาของานทำ เรียกได้ว่ารู้จักกันเป็นอย่างดีค่ะสำหรับดาราอาวุโส ป้าแมวรุ่งกานดา หรือที่หลายๆคนรู้จักกันในชื่อของป้าแมวดาวพระศุกร์หลังเจ้าตัวเคยป่วยด้วยโรคปอดติดเชื้อ และมีโรคอื่นๆเข้ามารุมเร้า จนทำให้ชีวิตเปลี่ยนไป ไร้งานไร้เงินมารักษาตัวเอง หนำซ้ำยังต้องอยู่เพียงลำพังคนเดียวในบ้านเช่าเอื้ออาทรย่านบางบัวทอง จนต้องออกมาอ้อนวอนของานในวงการบันเทิงเพื่อหาเงินไปรักษาตัวล่าสุดค่ะทาง NineEntertain ก็ได้อัปเดตเกี่ยวกับชีวิตล่าสุดของป้าแมวดาวพระศุกร์ว่า ตอนนี้มีหลายโรครุมเร้า ทั้งหอบหืด ความดัน รักษามาเรื่อยๆ แต่ตอนนี้หอบหืดอาการเริ่มดีขึ้นแล้ว 2-3 เดือนไปหาหมอที ส่วนเข่าก็ตอนนี้ก็ยังรักษาอย่างต่อเนื่อง มีอาการชาเล็กน้อย สาเหตุอาจเกิดจากพังผืดต้องเดินบ่อยๆส่วนเรื่องของงานก็ไม่มีติดต่อเข้ามาเลย บางคนก็มีโทรมาติดต่อแต่จู่ๆก็โทรขอแคนเซิล หลายๆคนอาจจะกลัวว่าเราเล่นไม่ไหว ตอนนี้ป้าแมวอายุ 82 แล้ว แต่ก็ยังไหวนะ จ้างได้เลย จำบทได้ไม่ต้องห่วง โดยป้าแมวก็ได้พูดถึงค่าใช้จ่ายต่อเดือนที่ต้องเสียอยู่ประมาณ 2-3 หมื่นบาท ต้องจ่ายค่ากิน ค่าอยู่ รวมถึงค่าอยู่ที่ตนเองต้องรักษาอยู่อย่างต่อเนื่องด้วย